สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในรอบที่ สาม นะคะ คืนวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สโต๊กซิตี้พบกับฟลีตวูดทาวน์ในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่ หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีลงสนามพร้อมกัน ห้า คู่นะคะ เปรสตันพบกับฟูแล่ม เบรนท์ฟอร์ดพบกับเลตันโอเรียน ควีนพาร์คเรนเจอร์สพบกับคริสตัลพาเลซ เอเวอร์ตันพบกับเซาท์แฮมป์ตัน แบล็กพูลพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ ขณะที่คู่ สองนาฬิกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับบาร์นสลีย์ คืนวันพุธที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไบรตันพบกับวูฟแฮมป์ตันในเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีและโคเวนทรีซิตี้ลงสนามพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในเวลา สองนาฬิกาค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน และข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศึกฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ